สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาข่าวรอบวันครับวันนี้เราพบกันวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ 2557 คืนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมลานบุญวุฒกุล
และดิฉันนิรัชยาหมอนทองนะคะวันนี้พูดถึงเรื่องของโครงการจำนำข้าวเป็นครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรีได้ออกแถลงการนะคะโดยระบุค่ะว่าอยากจะให้เห็นใจทางรัฐบาลด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่านายกเองนะคะรวมไปถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็พยายามหาทุกแนวทางในการช่วยเหลือชาวนากันอย่างเต็มที่พร้อมทั้งเปิดเผยด้วยนะคะว่าสำหรับตอนนี้เองเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะมีปัญหาการเมืองเข้ามาแทรกก็เลยทำให้การจ่ายเงินตามโครงการจำนำข้าวต้องล่าช้าแล้วก็ชะงักไปในหลายพื้นที่ด้วยเช่นกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามธนาคารออมสิน 2 วันแล้วตอนนี้มียอดการถอนเงินนะคะมากกว่า 30,000 ล้านบาท ที่นี้เองท่าทีของธนาคารจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงความเคลื่อนไหวที่ร้อนแรงทางด้านการเมืองวันนี้คงต้องมาเกาะติดกันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการประกาศขอคืนพื้นที่จากศรส.นะครับซึ่งถ้าจะนับกันจริงๆในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 19 จะเป็นวันที่ทางกลุ่มกปปส.ประกาศที่จะให้เกิดเหตุการณ์แตกหักเกิดขึ้นให้ได้แต่ว่าในวันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่ทางศรส.ประกาศปฏิบัติการขอคืนพื้นที่ทั้งหมด 5 จุดด้วยกันแต่จนถึงขณะนี้ผู้สื่อข่าวรายงานสรุปรวมให้ทราบนะครับว่าจาก 5 พื้นที่นั้นสามารถขอคืนไปได้เพียงแค่ 2 พื้นที่เท่านั้น
ค่ะ
แต่อีกหนึ่งพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาถือว่ามีการประทะกันแล้วก็เกิดการสูญเสียขึ้นก็คือการขอคืนพื้นที่ที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศถึงที่สุดแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถขอคืนพื้นที่ตรงนี้จากผู้ชุมนุมกลุ่มคปท.ได้หลังจากที่บุกเข้าไปขอคืนพื้นที่และถึงที่สุดแล้วก็ทำให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้น
นี่เป็นเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 จำนวน 14 กองร้อยกำลังรุกเข้ายึดคืนพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณหรือกปท.บริเวณแยกผ่านฟ้าลีลาศเมื่อช่วงสายของวันนี้ หลังจากเกิดเหตุระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งและมีเสียงปืนดังตามมาอีกหลายนัดเป็นเหตุให้ตำรวจหลายนายได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาหนึ่งนาย ปฏิบัติการตำรวจบุกเข้ายึดคืนพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มกปท.บริเวณแยกผ่านฟ้าลีลาศตามคำสั่งของศรส.เริ่มตั้งแต่ก่อนเวลา 8 นาฬิกาเช้าวันนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 นำกำลัง 14 กองร้อยพร้อมด้วยโล่กระบองและรถควบคุมผู้ต้องหาเข้าตรึงกำลังบริเวณลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์จนถึงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลาง เพื่อเจรจาขอคืนพื้นที่จากกลุ่มกปท.บริเวณแยกผ่านฟ้าลีลาศซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 จุดที่ศรส.ประกาศขอคืนพื้นที่ภายในสัปดาห์นี้ โดยพลตำรวจตรีสุรพลวิรัตโยสินรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ได้เข้าเจรจากับนายมั่นแม่นกะการดีและนางสาวขวัญดินสิงห์ดำตัวแทนกลุ่มกปท.เพื่อขอคืนพื้นที่การจราจรบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ซึ่งตัวแทนกปท.ยินยอมเปิดการจราจรบางส่วนแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับต้องการขอคืนพื้นที่ตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าไปจนถึงแยกมัฆวานซึ่งแกนนำกปท.ไม่ยินยอมในข้อเรียกร้องดังกล่าว กระทั่งการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มขึ้นเมื่อตำรวจนำกำลังเข้าประชิดแนวบังเกอร์ของกลุ่มผู้ชุมนุมโดยที่ผู้ชุมนุมพากันนั่งสวดมนต์ประจันหน้ากับแนวกำลังของตำรวจ ก่อนที่จะเกิดเหตุชุลมุนและปะทะกันขึ้น หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามลุยฝ่าวงล้อมของกลุ่มผู้ชุมนุมที่กำลังนั่งสวดมนต์โดยมีผู้ชุมนุมหลายรายถูกเจ้าหน้าที่ใช้กระบองทุบตีได้รับบาดเจ็บและบางรายถูกตำรวจจับกุมตัวขังในรถควบคุมผู้ต้องหาเช่นเดียวกับนายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์แกนนำกปท.ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าจับกุมก่อนที่ผู้ชุมนุมจะเข้าชิงตัวกลับมาได้ในเวลาต่อมา จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลุยเข้ารื้อถอนเวทีกองทัพธรรมแยกผ่านฟ้าพร้อมๆไปกับการยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนยางเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อขยายวงเข้าคืนพื้นที่อย่างต่อเนื่องก่อนจะเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นพร้อมกับเสียงปืนละลอกแรกตามมา โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายถูกยิงได้รับบาดเจ็บทำให้ตำรวจนับร้อยนายต่างพากันวิ่งหลบวิถีกระสุนถอยร่นไม่เป็นท่าก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะรุกกลับเข้ายึดคืนพื้นที่การชุมนุม ท่ามกลางเสียงปืนที่ดังตามมาอีกหลายละลอกโดยมีผู้ชุมนุมและกาดอาสาเสียชีวิตรวม3รายและบาดเจ็บอีกจำนวนมาก เหตุการณ์ตึงเครียดบริเวณตั้งแต่แยกผ่านฟ้าลีลาจนถึงถนนราชดำเนินกลางที่ยืดเยื้อตั้งแต่ช่วงเช้าเริ่มคลี่คลายลงเมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกา หลังจากตำรวจยอมถอยร่นไปยังสนามหลวงและถอนกำลังกลับไปในที่สุดกระทั่งกาดอาสาได้ตึงกำลังสังเกตการณ์จนแน่ใจว่าสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติจึงเปิดให้มวลชนกลับเข้าที่ตั้งบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศอีกครั้ง ในขณะที่เรือตรีแซมดินเลิศบุตรผู้ประสานงานกปท.ได้ตำหนิการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการขอคืนพื้นที่ที่เป็นไปอย่างไร้ขั้นตอนและไร้มนุษยธรรมจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมากทั้งที่เป็นการชุมนุมอย่างอหิงสาปราศจากอาวุธ รวมทั้งยืนยันว่ากระสุนปืนในเหตุการณ์ปะทะไม่ได้มาจากฝั่งของผู้ชุมนุมอย่างแน่นอน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมคิดว่า มันมากเกินไปสำหรับการปราบปรามพี่น้องประชาชนนะที่ชุมนุมในลักษณะอย่างนี้มันผิดขั้นตอนไปหมดนะ มันไม่เป็นไปตามขั้นตอนเลยยังไม่ทันอะไรเลยนะครับยังไม่ได้มีผลักดันเลยนะ เขาก็ถอยมาอยู่เรื่อยๆอ้าวยิงแก๊สน้ำตาใส่นะครับยิงกระสุนจริงใส่ นะเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้เป็นความเสียหายของ ทรราช
และอีกหนึ่งจุดที่วันนี้นะคะเจ้าที่ได้เข้าไปเพื่อขอเจรจาในการขอคืนพื้นที่ก็คือการชุมนุมของกลุ่มคปท.นะคะที่บริเวณด้านข้างของทำเนียบรัฐบาลนั่นเองแต่ว่าระหว่างการเจรจารอบ2นั้นกำลังเดินหน้าไปปรากฏว่าแกนนำที่เจรจากับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ยินเสียงดังคล้ายกับปืนแล้วก็ระเบิดดังขึ้นที่บริเวณแยกผ่านฟ้าค่ะจึงได้ยุติการเจรจาพร้อมเปิดเผยด้วยนะคะว่าหากเจ้าที่ต้องการขอคืนพื้นที่ให้เข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะ พลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะได้เข้าเจรจาขอคืนพื้นที่บริเวณแยกมิสกวันทำเนียบรัฐบาลซึ่งเป็นพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.โดยนายนัสเซอร์ยีมะซึ่งเป็นหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยคปท.เป็นตัวแทนเจรจารวม2รอบแต่ว่าไม่เป็นผลในการเจรจารอบแรกนะคะพลตำรวจตรีอดุลค่ะได้เปิดเผยว่าต้องการขอคืนพื้นที่บริเวณดังกล่าวซึ่งกีดขวางการจราจรและทำให้นักเรียนเดินทางไปโรงเรียนไม่สะดวกขณะที่นายนัสเซอร์ชี้แจงนะคะว่าการชุมนุมบริเวณถนนพิษณุโลกไม่ได้ขัดขวางนักเรียนในการเดินทางไปโรงเรียนและกรณีการกีดขวางการจราจรทางคปท.ก็ได้คืนพื้นที่สัญจรบริเวณแยกมิสกวันแล้วโดยที่ผ่านมาได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโดยตลอดพร้อมยืนยันนะคะว่าการชุมนุมของประชาชนเป็นไปตามรัฐธรรมนูญและชุมนุมอย่างสงบสันติอหิงสาหลังจากนั้นค่ะทางพลตำรวจเอกอดุลก็ขอเวลา1ชั่วโมงก่อนจะกลับมาเจรจาในรอบที่2การเจรจาในรอบที่2นะคะพลตำรวจเอกอดุลค่ะก็ระบุว่ายอมให้ประชาชนชุมนุมต่อไปและขอให้เปิดพื้นที่ตั้งแต่ลานพระบรมรูปทรงม้าไปจนถึงสะพานมัฆวานรังสรรค์เพื่อจัดงานกาชาดโดยตำรวจและผู้ชุมนุมจะเข้าเคลียร์เส้นทางร่วมกันด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยตำรวจและผู้ชุมนุมจะเข้าเคลียร์เส้นทางร่วมกันและหลังจากนั้นเองนะคะนายนัสเซอร์ก็บอกว่าการเปิดพื้นที่ถนนราชดำเนินเพื่อจัดงานกาชาดเป็นไปได้อย่างแน่นอนขอให้พลตำรวจเอกอดุลแจ้งให้สรส.โดยพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะต้องมีหลักประกัน2ข้อด้วยกันหนึ่งเลยก็คือสรส.เองนะคะต้องแถลงข่าวในวันนี้ว่าหากผู้ชุมนุมเปิดถนนราชดำเนินให้แล้วจะถอนกำลังตำรวจออกทั้งหมด2ก็คือเมื่อผู้ชุมนุมย้ายไปรวมตัวกันที่ถนนพิษณุโลกแล้วสรส.จะต้องไม่แตะต้องและห้ามสั่งการให้ตำรวจสลายการชุมนุมซึ่งต้องออกแถลงข่าวภายในวันนี้ด้วย พลตำรวจตรีอดุลนะคะรับปากว่าจะนำข้อเสนอของกลุ่มผู้ชุมนุมไปรายงานให้ศรส.ได้รับทราบเพื่อพิจารณาซึ่งในระหว่างที่คปท.กำลังรอคำตอบปรากฏว่าเกิดเหตุรุนแรงที่แยกผ่านฟ้าทำให้มวลชนไม่ไว้วางใจการเจรจากับเจ้าหน้าที่ส่งผลให้การเจรจาทั้งหมดต้องเป็นโมฆะและยุติลงหลังจากนั้นฝ่ายตำรวจและคปท.ก็ตรึงกำลังเพื่อสังเกตท่าทีระหว่างกันจนกระทั่ง 14 นาฬิกาตำรวจได้ถอนกำลังออกจากแยกมิสกวันกลับเข้าไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมเปิดเผยด้วยนะคะว่าจะส่งตัวแทนและชุดเจรจามาพูดคุยกับทางแกนนำอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
และหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถที่จะขอคืนพื้นที่จากกลุ่มกปปส.ได้ในวันนี้นะครับล่าสุดนั้นนายสุเทพเทือกสุบรรณก็ได้นำมวลชนเดินทางกลับไปที่เวทีปทุมวันพร้อมกับประกาศเชิญชวนประชาชนที่เห็นตรงกันออกมาร่วมปฏิบัติการแตกหักต่อรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาวันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ประกาศผ่านรถเครื่องขยายเสียงหน้าประตู 5 ทำเนียบรัฐบาลหลังนั่งสังเกตการณ์ที่เชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ประมาณ 1 ชั่วโมง หลังประกาศหลังเหตุปะทะกันขอคืนพื้นที่การชุมนุมที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศสงบลง ขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายลงแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถขอคืนพื้นที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลได้จึงขอให้มวลชนตั้งขบวนเคลื่อนกลับไปที่เวทีแยกปทุมวันและจะมีการประเมินแนวทางการเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้โดยต้องรอดูท่าทีจากกลุ่มชาวนาประกอบกันด้วยส่วนนายอิสระสมชัยยังปักหลักค้างคืนรักษาพื้นที่ที่รอบทำเนียบรัฐบาลเอาไว้ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกกปปส.เชิญชวนให้ประชาชนออกมาร่วมชุมนุมในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ก็คือในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะปฏิบัติการแตกหักกับรัฐบาลซึ่งจะสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มชาวนาที่จะไปชุมนุมที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมอีกครั้ง
พรุ่งนี้วันที่ 19เนี่ยเราขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนออกมาร่วมชุมนุมกับเรา แล้วเราก็จะแตกหักกับรัฐบาล แล้วในขณะที่มันก็จะสอดคล้องกับการชุมนุมของพี่น้องชาวนา ซึ่งพี่น้องชาวนาเมื่อวานนี้เนี่ยได้ไปที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหม แล้วก็ยังไม่ได้รับคำตอบจากนายกรัฐมนตรี รองนายกออกมาก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับ
นายเอกนัฏยังบอกอีกว่าการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันนี้ได้ใช้อาวุธจริงซึ่งสวนทางกับที่ศรส.ระบุว่าจะใช้มาตรการที่ละมุนละม่อมในการเข้ายึดพื้นที่คืนโดยหลักฐานที่พบนั้นมีทั้งปลอกกระสุนจริงปืนพกปืนยาว ปลอกกระสุนลูกซองสลักระเบิดซึ่งช่วงเช้านั้นพบหัวกระสุนขนาด 9 มิลลิเมตรและเก็บได้บริเวณหน้ากระทรวงศึกษาธิการที่มีผู้ร้ายยิงกระสุนเข้าใส่ผู้ชุมนุมและจะต้องตรวจสอบจากผู้บาดเจ็บทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่ชุมนุมที่บาดเจ็บจากกระสุนจริงด้วยและจะเรียกร้องให้ศรส.หาตัวผู้ที่กระทำผิดมาลงโทษให้ได้ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตจากกระสุนของผู้ชุมนุมนั้นนายเอกนัฏยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะว่าได้สอบถามกับทางเรือตรีแซมดินเลิศบุตรแกนนำของกปท.ที่อยู่ในที่เกิดเหตุตลอดเวลาทราบว่าในขณะที่ปะทะกันทางกลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่นั่งสวดมนต์และไม่ได้ตอบโต้ใดๆและเท่าที่ทราบมีผู้ชุมนุมบาดเจ็บหลายคนซึ่งมีรถตู้ ซึ่งเป็นรถของตำรวจได้หยิบอาวุธปืนกราดเข้าใส่ผู้ชุมนุมใกล้กับบริเวณกปท.ที่สะพานผ่านฟ้า ขณะที่ตำรวจได้ถอนกำลังกลับออกจากพื้นที่ก็มีตำรวจบางนายเปิดประตูและยิงปืนคาดว่าเป็นแบบอัตโนมัติเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมจนทำให้ผู้ชุมนุมบาดเจ็บ นายเอกนัฏยังบอกทิ้งท้ายว่ากลุ่มผู้ชุมนุมทุกพื้นที่จะระมัดระวังให้มากขึ้นเพราะว่ามีรายงานว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้สั่งการว่าจะเข้ายึดพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลให้ได้ภายในคืนนี้และวันพรุ่งนี้โดยผู้ชุมนุมยังคงจะยึดหลักอหิงสา
และอีกหนึ่งพื้นที่นะคะซึ่งเป็น1ใน5ของศูนย์ราชการที่เจ้าที่ต้องการเปิดให้ใช้บริการได้ตามปกติและต้องการขอคืนพื้นที่ดำเนินการต่อเนื่องวันนี้เป็นวันที่3แล้วก็คือที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะยอมที่จะเปิดการจราจรโดยรอบส่งผลให้พระพุทธอิสระค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าจุดนี้จะไม่ถูกเจ้าที่ของรัฐเข้าสลายการชุมนุมอย่างแน่นอนค่ะ พระพุทธอิสระแกนนำกปปส.ศูนย์ราชการค่ะได้ตรวจสอบความปลอดภัยในพื้นที่การชุมนุมและดูสภาพการจราจรโดยรอบพื้นที่การชุมนุมของศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะภายหลังจากยอมรื้อกระสอบทรายและก็ยางรถยนต์ซึ่งทำเป็นแนวปะทะออกทั้งหมดเพื่อคืนพื้นที่การจราจรเพิ่มเติมตามข้อเรียกร้องของทางตำรวจแม้จะเห็นว่าการรื้อแนวปะทะดังกล่าวอาจจะส่งผลต่อความปลอดภัยของกลุ่มผู้ชุมนุมก็ตามเพราะว่าทำให้ง่ายต่อการสร้างสถานการณ์ของมือที่3และเพื่อความปลอดภัยพระพุทธอิสระค่ะได้สั่งเพิ่มมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยพร้อมทั้งเสริมแนวกระสอบทรายบริเวณทางเข้าออกเวทีศูนย์ราชการให้สูงมากขึ้นขณะเดียวกันก็มั่นใจได้ว่าเจ้าที่จะไม่เข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่เวทีศูนย์ราชการหลังจากที่ทางตำรวจได้รับปากในการเจรจาไว้ก่อนหน้านี้และทางกปปส.ค่ะก็ยอมทำตามข้อตกลงโดยยอมเปิดพื้นที่การจราจรเพิ่มมากขึ้น ซึ่งในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะพระพุทธอิสระยังได้มอบหมายให้นายอรรถพลอุระโนรสค่ะซึ่งเป็นตัวแทนเข้าเจรจากับตัวแทนของตำรวจที่สน.ทุ่งสองห้องเพื่อร่วมหาทางแก้ไขปัญหาการจราจรโดยรอบศูนย์ราชการนายอรรถพลเปิดเผยภายหลังการเจรจานะคะว่าทางกปปส.เองอาจจะเปิดเส้นทางการจราจรบนถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้าเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางได้มากขึ้นแต่จะทำให้การเปิดใช้นะคะตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาและไปปิดในช่วงค่ำทั้งนี้ค่ะก็เพื่อเป็นการป้องกันมือที่ 3 เข้ามาก่อเหตุความวุ่นวายโดยจะส่งทางตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ก่อนหารือร่วมกันอีกครั้งถึงจุดเสี่ยงต่างๆบริเวณศูนย์ราชการเพื่อวางมาตรการป้องกันต่อไป พร้อมยอมรับด้วยนะคะว่าหลังจากที่มีการเจรจากับทางตำรวจแล้วทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าตำรวจจะไม่เข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่เวทีศูนย์ราชการเพราะกลุ่มผู้ชุมนุมได้ปฏิบัติตามข้อตกลงทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แล้วรวมทั้งตำรวจเองก็ยังรับปากจะจัดส่งกำลังเจ้าที่ตำรวจเข้ามาดูแลความปลอดภัยร่วมกับกาดอาสาตลอด 24 ชั่วโมงในจุดที่สุ่มเสี่ยงต่อการสร้างสถานการณ์ของมือที่ 3 หากพระพุทธอิสระยินยอมให้เปิดเส้นทางการจราจรด้วยค่ะ
และหลังจากผ่านช่วงที่ปะทะกันซึ่งถือว่านั่นเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียดมากพอสมควรนะครับผ่านพ้นไปทางศรส.ก็ได้แถลงออกมาบอกว่าหลังจากที่ปฏิบัติการขอคืนพื้นที่ในวันนี้ทั้งหมด 5 จุดด้วยกัน สามารถทำได้สำเร็จ 2 จุด แต่ยืนยันว่าไม่ได้ใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุม นอกจากนั้นยังได้พูดถึงพื้นที่ปะทะซึ่งอยู่ที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศโดยระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกปืนยิงเสียชีวิต 1 นายและยังมีอีก 6 รายที่ได้รับบาดเจ็บ นายธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ในฐานะกรรมการศูนย์รักษาความสงบได้แถลงสรุปรายงานผลการประชุมศรส.โดยระบุว่าเช้าวันนี้ศรส.ได้ จัดกำลังตามจับตัวแกนนำกปปส.และกาดที่ทำความผิดซึ่งหน้าพร้อมปฏิบัติการเปิดพื้นที่สาธารณะ 5 แห่งสำเร็จไปแล้ว 2 แห่งแห่งแรกนั้นก็คือที่กระทรวงพลังงานสามารถจับตัวแกนนำได้ 2 คนก็คือนายแพทย์ระวีมาชมาดลและนายทศพลแก้วที่มาเป็นแกนนำของกคป.พร้อมกับผู้ร่วมกระทำผิดรวม 144 คนในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ขณะนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1 จังหวัดปทุมธานีเพื่อดำเนินคดีต่อไป แห่งที่ 2 ก็คือที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะซึ่งมีพระพุทธอิสระเป็นแกนนำยอมเปิดพื้นที่ให้สัญจรได้ตามปกติรวมถึงเปิดให้ศูนย์ราชการสามารถทำการได้แล้ว หลังจากที่เจรจากดดันมาหลายวันศรส.ยืนยันว่าไม่ได้ใช้กำลังในการสลายการชุมนุม ส่วนเหตุที่สะพานผ่านฟ้าเช้าวันนี้ทั้งที่เจ้าหน้าที่ได้พยายามดำเนินการอย่างละมุนละม่อมหลีกเลี่ยงการใช้กำลังมีการเจรจาเป็นขั้นตอนแต่ผู้กระทำผิดได้ใช้อาวุธสงคราม หรือปืน M79 และปืนทำให้ตำรวจถูกยิงที่ศีรษะ 1 นายและได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 6 นายโดยตำรวจไม่ได้ใช้อาวุธ
ผลการปฏิบัติการเช้านี้ได้รับความสำเร็จแล้ว 2 พื้นที่ คือ พื้นที่บริเวณกระทรวงพลังงาน สามารถเข้าจับกุมแกนนำกปปส.ได้ คือนายแพทย์ระวี มาศฉมาดล และนายทศพล แก้วทิมา พร้อมกาดและผู้ร่วมกระทำความผิดอีกจำนวนหนึ่งรวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น 144 คนอันหนึ่งเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าติดตามจับกุมแกนนำกปปส.ที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศ และเป็นที่น่าเสียใจอย่างยิ่งทั้งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พยายามเข้าดำเนินการอย่างละมุนละม่อมโดยหลีกเลี่ยงการใช้กำลังมีการเจรจาเป็นขั้นตอนการปฏิบัติการมีการกระทำอย่างเปิดเผยท่ามกลางสื่อมวลชนแต่ผู้กระทำผิดได้ใช้อาวุธร้ายแรงด้วยการยิงอาวุธสงคราม M79 และอาวุธปืนจนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกยิงที่ศีรษะ
ส่วนกรณีคดีการขัดขวางการเลือกตั้งสรส.ได้รับข้อมูลจากพนักงานสอบสวนว่าเคยร้องขอให้กกต.เข้าแจ้งความแล้วแต่ว่าจนบัดนี้กกต.ยังไม่ดำเนินการเข้าร้องทุกข์ซึ่งการเพิกเฉยของกกต.จะส่งผลเสียต่อการดำเนินคดีและมีคดีขัดขวางการเลือกตั้งอยู่ทั้งหมด160 คดีซึ่งแบ่งเป็นประเภท เจ้าหน้าที่ของกกต.จงใจละเว้นปฏิบัติหน้าที่169 คดีรวมทั้งสิ้น329 คดีซึ่งออกหมายจับไปแล้ว 78 คน ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผอ.สรส.เปิดเผยว่าการปฏิบัติการขอคืนพื้นที่วันนี้สรส.จะเริ่มจากการเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมพร้อมปฏิบัติการขอคืนสถานที่ราชการโดยเจ้าหน้าที่สามารถขอคืนพื้นที่กระทรวงพลังงานได้สำเร็จแล้วขณะที่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะหลวงปู่พุทธอิสระยอมเปิดทางให้1เส้นทางเพื่อให้ประชาชนได้สัญจรแต่ว่ายังไม่เพียงพอที่จะต้องเปิดเส้นทางทั้งหมด ส่วนจุดอื่นๆเช่นที่ทำเนียบรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยกำลังอยู่ระหว่างเจรจาและหากจุดใดที่ปฏิบัติการสำเร็จแล้วก็จะส่งกำลังไป ช่วยเสริมที่ทำเนียบรัฐบาลพร้อมกับยืนยันว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมแต่จะปฏิบัติการเช่นนี้ทุกวันจนกว่าจะได้พื้นที่ 5 จุดคืนและจะไม่ปฏิบัติการในช่วงเวลากลางคืน
การดำเนินการก็เป็นไปด้วยดี ที่ปตท.ทุกอย่างจบแล้ว ก็ได้มีการจับกุม ผู้ค่อนข้างจะ ขัดขวาง ประมาณ 80 คน ดำเนินคดี ผิดพระราชกำหนด ส่วนท่านอาจารย์พุทธอิสระ วันนี้มีไมตรีจิต ใช้ ผู้ชุมนุมของท่าน เปิดเส้นทาง แต่เพียงเส้นทางเดียว ผมก็ยืนยันกับเจ้าที่ตำรวจว่า คงไม่ได้แล้วล่ะ คงจะต้องเปิดทั้งหมด และไม่มีเงื่อนไข ส่วนที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย เป็นที่ซ่องสุม ของบุคคลที่มีหมายจับ มีอาวุธ และ สร้างพื้นที่ เอาไว้เหมือนสนามรบ เจ้าหน้าที่ตำรวจ กำลังดำเนินการเจรจา ค่อยเป็นค่อยไป แต่สุดท้าย
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังกล่าวอีกว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้ศรส.ไม่ใช่ความรุนแรงแต่ว่าเน้นการเจรจาทำความเข้าใจและเชื่อว่าการประกาศชุมนุมใหญ่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ก็คือในวันพรุ่งนี้ของกปปส.จะไม่มีความรุนแรงแม้จะได้รับรายงานว่ามีการระดมคนจากพื้นที่ภาคใต้ขึ้นมาร่วมชุมนุมในพื้นที่กรุงเทพด้วยก็ตาม
พร้อมประกาศด้วยนะคะว่าการชุมนุมในวันพรุ่งนี้จะเป็นการไปรวมตัวกันกับกลุ่มพี่น้องชาวนาที่จะยกระดับการชุมนุมเพื่อเรียกร้องเงินจากโครงการจำนำข้าวท่าทีของกลุ่มชาวนาที่ออกมาเคลื่อนไหวณเวลานี้เป็นอย่างไรรวมไปถึงท่าทีของรัฐบาลกับการหาเงินมาจ่ายให้กับชาวนาพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ